ทั้งสองอย่าง
เอาไม่ถ้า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 จะมาถ้าจะมาโชว์โชว์โชว์เดี่ยวเลยพ่อเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินเวลา
ออดิชั่นไปก่อนไหม
เอาออดิชั่นก่อนใช่ไหมอ๋ออ่ะเพลงอะไรลูกมา
สวัสดีพี่น้องสู่สุขคนครับผม วันนี้มีศิลปินมา
สิเทศน้องให้บอกแม่อาจารย์ได้ป่ะ ได้ไหม จำไม่ได้เอาเพลงเอาเพลงที่นักดนตรีเล่นได้ด้วยนะลูก เออถ้าถ้าหนูเลือกเพลงที่มีลิขสิทธิ์ YouTube ก็ไม่สามารถที่จะส่งออกให้ได้
เอาน้ำตาลดน้ำเพชรน้ำเปล่า
เอาน้ำตาหล่นอาจารย์ไหม บางครั้งบางท่านนะครับผมอาจจะอาจจะไม่ส่งสุดเพลงนะครับเพราะว่ามันจะไปกินเวลาของทางทางทางเวลาด้วย ผมจะฟังเฉพาะแก้วเสียงนะครับแก้วเสียงและจังหวะมาแบบคู่เบอร์
ลาสายลมวอยยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริม เขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตา อีน้องมันไหล ล้นไปบ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นง่าย เบิดอะไรใจทอทอย่อมือขึ้น เช็ดน้ำตา หน้าแฟนแฟนโอ้ ฮะโอ้ คนงามเออ
ลีลาการฟ้อนนะครับ หน้าตายิ้มสดใส
เพื่อนลำเปล่าผู้บ่าวที่ให้มาเจอน้องยังละเมอไม่มีเงาอายเห็นน้องจองแล้วหัวใจน้องขาด สายน้ำตาแสงตะเวนสวยงามเด่นแต่ใจน้องร้อนหน้า สวง หนุ่มเมืองงามงามอายทำให้ช้ำดวงแดงอายยังไปเทคแคร์สองอายไปลวงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งดวงน้ำตา สายตาได้ดวงไอ้บ่หัวละสาวเขื่อนลำเปล่าไอ้บ่หัวละสาวเขื่อนลำ เปล่า แม่พี่จ้าสาวลำเปล่าผิดหวังเหลือให้แค่พี่เล่นไทยส่งการบางห่วงละฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่เจอเปิดเธอเลยอยู่กลางคนเดียวสายตาเลียวหาชายบอกมาหาน้องละครละการของแนวได้ ละครละการของแนวได้หรือว่ากันใจไอ้บอกฉันเลยหนุ่มเนื้อหรือเปล่าเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสแลงหากเดียวนั้นก็คือไอ้นั่นจะสายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียสูหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮา บ่มี พี่จ้าเหลือแห้งพี่บ่มีบางห่วงมาฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่สนหาเบื้องต้นละของเก่าความหลังไอ้ก็ยังโทรหาบอกมีวังเวงทำใจเส้นละมันใจทั้งเศร้าถูกแม่ขอเศร้าไอ้โทรเข้ามันมาใจอ่อนลาบางทีไปใส่ใจอ่อนลาบางทีไปใส่น้ำตานั่งเลยลินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่า อาย ละครละคันของแนวได้ ละครละคันของแนวได้หรือว่ากันใจอายบอกฉันเลยหนุ่มเนื้อหรือเปล่าเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสแลงหากเดียวนั้นก็คืออายนั่นจะสายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียสูหรือว่าบุญของเฮาบอกหรือว่าบุญของเฮาบอกเหลือแห้งพี่พี่บ่ห่วงเหลือแห้งพี่พี่บ่ห่วงแล้วฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่สนหากเบื้องต้นละครเก่าความหลังอายก็ยังโทรหาบอกมีว่าเว้นทำใจเสียละมันใจจะเศร้าถูกแม่ขอเศร้าไอ้โทรเข้ามันมาใจอ่อนลาบ่พี่ไปใส่ใจอ่อนลาบ่พี่ไปใส่น้ำตานั่งเลยลินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอาย
โอเค นักร้องคนแรกนะครับบางบางบางคนบางท่านนะครับผมอาจจะ ตัดกลางเพลงนะครับเดี๋ยวดูที่จังหวะเพราะนักร้องออดิชั่นก็คือเราจะฟังต้นเสียงแก้วเสียงในจังหวะในการหาวเท่านั้นนะลูกเนาะเอานักร้องออดิชั่นก่อนนะครับนักร้องโชว์อย่าเพิ่งมานะครับเดี๋ยวจะกินเวลาเนาะนะครับน้องคนแรกคือน้องไข่มุกใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุสิบสี่ปี
อายุสิบสี่ปีจ้ะอ่ะขอให้โชคดีลูกในการออดิชั่นนะ
ขอบคุณมากค่ะ
นะจ๊ะ และส่วนนักร้องที่จะเข้าสังกัดสาวน้อยเพชรแพงฝากบอกพี่น้องน้ำเด้อนะครับทุกเวทีทุกสนามเราจะเปิดออดิชั่นจริงๆและรับจริงๆนะครับหลังจากปิดฤดูกาลเดือนกรกฎาคมนะครับเราสลับเข้าสังกัดและปีนี้นะครับเราต้องการแดนเซอร์หนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับและศิลปินที่จะเข้าสู่สังกัดต้องมีความพร้อมนะครับทุกอย่างปีนี้ ห้องสิจัดให้เจ้าภาพแบบเต็มรูปแบบเลยอ่ะท่านต่อไปครับมาเอานักร้องออดิชั่นก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เยอะเหลือเกินครับ
ออดิชั่น
เอารับไมค์ลูกไดเวอร์เป็นฝ่ายนั่นให้หน่อย
มาเรื่อยๆครับ
โอเคจากไหนชื่ออะไรลูก
ครับเปิดไปลูก
ชื่อแบมค่ะ
น้องแบม
เอา มันสิมาดูแต่แบบ
น้อง น้องแบมมาจากไหนลูก
มาจากบ้านด่านอำเภอ
เงียนค่ะ
บ้านด่านสร้างปีใช่ไหมลูก
รา ไม่ใช่ค่ะบ้านด่านอยู่ ทางจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อจากจากจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะอายุเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบปีค่ะ
ยี่สิบปีพร้อมที่จะเดินสายร่วมกับเราไหม
พร้อม
ถ้าเผื่อได้รับการคัดเลือก
พร้อมค่ะ
พร้อมโอเคเขาฟังเสียงลูกหนึ่งเพลงเพลงที่ถนัดนะลูกมา
หอบฝันมาหลังห่าน
อ่ะอาจารย์มาหอบฝันมา จะบอกไว้ก่อนนะครับนักร้องถ้าร้องในเพลงของวงเรานะครับเราจะสามารถที่จะถ่ายทอดได้นะครับในนาม YouTube ทุกช่องเรามี YouTube ประมาณสามสิบกว่าช่องครับของเราตอนนี้
อายุ ยี่สิบ ปีครับน้องแบมครับน้องแบม ยี่สิบ ปีนะครับ
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันก็หวังสักวันให้คนที่ห่าง ได้มีที่พึ่งที่พัก ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทำเก็บพุทธหมอสามยังนำเสียงไฟที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันมา รถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวงทั้งดีใจ พร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เป็นลางหูลางตา บอกคุณว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเถื่อมี เอฟ ซี นำเขา
อ่า เสียงไปได้พี่น้องนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เสียงดีใจเสียงดี
นะครับ เสียงไปได้กับพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อครับผม
หมอลำจะท่อนหนึ่งได้บ่ลูก
นี่แหละว่าหมอลำเป็นบ่
ว่าหมอลำเป็นบ่
ร้องหมอลำเป็นไหม
ขอบคุณทุกการติดตามกันแล้วกันครับช่องทุนมันใจเปิด Official ช่องน้อง
เออว่าจะทอนว่าเกิน
เออ
จินระเบิด
นั่น
ว่าเกินในมวล
Official ครับ
ว่าเกิน
มวลจะคำ
ครับขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ
อยากจะฟังเสียงหมอลำสักท่อนหนึ่งอาจารย์ ศูนย์มาแสงตะเวนจ้า หรือเดินเลยก็ได้เดินเลยก็ได้มาเดินมาเลย
เดิน
ขอฟังสักหน่อย
เดินลงมาเลยจ้ะ
<laughs> ไม่ใช่ เอาขึ้นไปเลยจันเต้ยไป
อาทิตย์ขึ้นผ่อนคลายในสยามผิวงามงามเมื่อนี้เพื่อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเจียมเมื่อนี้คนรักลา ยืนถึงผามันเมดแห่งลาลอยมีไม่จอยบ่สมรอคอยท่าคำสัญญาบ่มีความหมายสักหน่อยไปว่าสิฮัก
ฟังเสียงไปได้พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อนะครับผม
ว่าเพียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเล
ส่วนตัวผมว่าเสียงน้องก็ ยังฝึกอีกเยอะนะครับ
อทา
โอเคครับ
โอเคขอบคุณน้องมากนะครับจากนักร้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ขอบคุณค่ะ